สโมสรนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย โดยมีนายคทายุทธ ดินชวัฒน์ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 หลักสูตรสาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษา นางสาวบัวชมพู พันมโน นักศึกษาชั้นปีที่ 2 หลักสูตรสาขาวิชาเทคโนโลยีปิโตรเลียม ดำรงตำแหน่งอุปนายกคนที่ 1 นายกฤษดาชาประสม นักศึกษาชั้นปีที่ 3 หลักสูตรสาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ ดำรงตำแหน่งอุปนายกคนที่ 2 พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินงานบริหารงานสโมสรนักศึกษา ประธานฝ่าย ประธานชมรมนักศึกษา และตัวแทนแต่ละหลักสูตรสาขาวิชา ได้ร่วมกันวางแผนเพื่อจัดกิจกรรม โครงการ สอดคล้องกับกิจกรรมเสริมหลักสูตร และกิจกรรมส่งเสริมความเป็นครู โดยเน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เปิดโอกาสให้ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็น ยึดหลักการทำงานแบบมีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตย ในปีการศึกษา 2566 ได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายเงินกิจกรรมนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ตั้งจ่ายเพื่อดำเนินงานโครงการคิดเป็น 346,560 บาท มีกิจกรรมโครงการที่ใช้งบประมาณตามแผนรวมทั้งสิ้น 12 โครงการ ซึ่งมีผลงานที่โดดเด่นสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนนักศึกษา ชุมชน และสังคม แบ่งเป็นโครงการดังนี้ โครงการที่ดำเนินงานโดยฝ่ายบริหารสโมสรนักศึกษา จำนวน 5 โครงการ งบประมาณรวม 199,560 บาท ประกอบด้วย 1. โครงการประกวดดาวเดือน IED Freshie Contest 2023 2. โครงการกีฬาสานสัมพันธ์ IED Freshie 2023 3. โครงการ IED Coaching Team ประจำปี 2566 4. โครงการประเพณีสารทเดือน 10 5. โครงการประเพณีลอยกระทง โครงการที่ดำเนินงานโดยหลักสูตรสาขาวิชาจำนวน 1 โครงการ งบประมาณรวม 60,000 บาท คือ โครงการครุศาสตร์สานสัมพันธ์พุทธศักราช 2566 และโครงการที่ดำเนินงานโดยชมรมสโมสรนักศึกษา จำนวน 6 โครงการ งบประมาณรวม 75,000 บาท ประกอบด้วย 1. โครงการอบรม PLC และระบบควบคุมพื้นฐาน 2. โครงการส่งเสริมนักศึกษาสู่ความเป็นเลิศด้านดนตรี 3. โครงการค่ายครูช่างอาสาพัฒนาวิชาชีพ 4. โครงการ IED e-sport 5. โครงการครุศาสตร์ไฟฟ้าพัฒนาเพื่อน้อง 6. โครงการประกวดข้อเสนอโครงการเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการฐานเทคโนโลยี จากการจัดกิจกรรมทั้งสิ้น ได้รับกิจกรรมเสริมหลักสูตรด้านจิตอาสาจำนวน 3 โครงการ ด้านพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมจำนวน 4 โครงการ ด้านพัฒนาทักษะทางวิชาการและวิชาชีพจำนวน 7 โครงการ ด้านพัฒนาบุคลิกภาพจำนวน 4 โครงการ ด้านพัฒนาสุขภาพจำนวน 2 โครงการ และด้านทำนุบำรุงส่งเสริมศิลปะ วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมจำนวน 2 โครงการ และสอดคล้องกิจกรรมส่งเสริมความเป็นครูในด้านต่างๆ เช่น ด้านเสริมสร้างความศรัทธา ความมุ่งมั่นและรักในอาชีพเป็นครู ด้านจิตอาสา และหรือจิตสาธารณะ การบำเพ็ญประโยชน์แก่ชุมชนและสังคม ด้านเสริมสร้างความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และความเป็นไทย ด้านตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหรือศาสตร์พระราชา ด้านเสริมสร้างศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านเสริมสุขภาพ กีฬาและนันทนาการ สโมสรนักศึกษาผ่านการพิจารณาผลงานข้อเสนอกิจกรรม 20 ทีมทั่วประเทศ ในนามทีม IED RUTS Club รุ่น 3 ในการส่งผลงานกิจกรรมโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ RDPB Camp รุ่นที่ 13 สานรักดินน้ำป่าพัฒนาคุณภาพชีวิต และได้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายเยาวชน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้รับรางวัลชมเชยการประกวดโครงการของเยาวชนอาสา สานต่อพระราชดำริ สานรักดินน้ำป่าพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ RDPB Camp รุ่นที่ 13 ประจำปี พ.ศ. 2566 โดยการนำเสนอผลงานจากการดำเนินโครงการกิจกรรมครุราชาอาสาพัฒนาชุมชนครั้งที่ 7 ตอนค่ายเพาะกล้าป่าสองเล จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยนายกสโมสรนักศึกษาได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ RDPB Camp รุ่นที่ 13 จากการเข้าร่วมโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ RDPB Camp รุ่นที่ 13 นายกสโมสรนักศึกษาได้รับการยกย่องเป็นผู้นำที่ดีจากการได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนเยาวชนประเทศไทย และได้รับประกาศนียบัตรตัวแทนเยาวชนที่ผ่านการเข้าร่วมโครงการนานาชาติ เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานตามรอยพระยุคลบาท จัดโดยสำนักงานสำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับการพิจารณาเข้าร่วมการนำเสนอผลงานในรอบคัดเลือก 13 ทีมทั่วประเทศ เพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศผลงาน The Next Gen คนอาสาพัฒนาสงขลาสู่มรดกโลก ในการประกวดโครงการการประกวดนวัตกรรมประชาธิปไตย เพื่อพัฒนาประชาธิปไตยเชิงคุณภาพ ประจำปี 2566 ซึ่งจัดโดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร รัฐสภา สโมสรนักศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดกระทง เนื่องในโครงการสืบทอดประเพณีลอยกระทงประจำปี 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันผู้นำเชียร์ และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันคทากร รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันขบวนพาเหรดในแนวคิดคอนเซปต์ ครูผู้เป็นพลังแห่งแผ่นดิน ในการแข่งขันกีฬาศึกษาศาสตร์ ครุศาสตร์ สัมพันธ์กล้วยไม้เกมครั้งที่ 10 ร่วมกับสถาบันเครือข่ายวิชาชีพครู ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันผู้นำเชียร์ และได้ลำดับที่ 4 ของคะแนนรวมการแข่งขันกีฬาต่างๆ รางวัลการชนะเลิศการประกวดเดือน และความภาคภูมิใจของตัวแทนในการประกวดดาว ดาวกิจกรรม และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ภาคภูมิใจในการแข่งขันกีฬาภายใน มทร.ศรีวิชัย ศรีวิชัยเกม ครั้งที่ 14 สโมสรนักศึกษาได้จัดกิจกรรมออนไลน์ และจัดกิจกรรมข่าวสารประชาสัมพันธ์ สร้างคอนเทนต์กิจกรรมที่สอดคล้องกับกิจกรรมเสริมหลักสูตร และกิจกรรมความเป็นครู ผ่านแฟนเพจสโมสรนักศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ช่อง TikTok Student Club IED ช่อง YouTube IED Student Club และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์สโมสรนักศึกษา จากการดำเนินงานที่ยึดหลักการทำงานแบบมีส่วนร่วม นำกระบวนการ PDCA มาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน สร้างความภาคภูมิใจให้กับสโมสรนักศึกษา มีการพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรม ศึกษาข้อมูล พัฒนาองค์ความรู้ แลกเปลี่ยนกระบวนการทำงานร่วมกับเครือข่ายกิจกรรมนักศึกษาทั้งภายใน ภายนอกมหาวิทยาลัย ทั้งภาครัฐ เอกชน ศิษย์เก่า สถานประกอบการ ตลอดจนนำนโยบาย แผนการดำเนินงานยุทธศาสตร์ของคณะและมหาลัย มาร่วมบูรณาการในการทำงานสโมสรนักศึกษา จนประสบความสำเร็จ สโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการบริหารกิจกรรมนักศึกษา คณะผู้บริหาร คณาจารย์ กรรมการสโมสร ประธานชมรม ตัวแทนหลักสูตรสาขาวิชาทุกท่าน พี่ น้อง เพื่อนนักศึกษาทุกคนที่ร่วมกันเสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ ที่ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานกิจกรรมนักศึกษาให้เกิดการพัฒนา สามารถต่อยอดให้กับรุ่นน้องต่อไปได้ ขอขอบคุณจากใจสโมสรนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย